สวัสดีครับทุกคน ผมอเล็กนะครับ และวันนี้ผมจะสอนเล่นหน้าท้องสร้างซิกแพคนะครับ วันนี้ผมจะสอนการออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้อง Top สาม ของผมนะครับ ที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนครับ ลองดูครับ โอเคท่าแรกเป็นท่ากระโดดย่อเข่านะครับ ด้วยการกระโดดไปข้างหน้าสองขาพร้อมกัน เมื่อสองข้างหยุดตรงไปข้างหน้า และกระโดดถอยหลังพร้อมเหวี่ยงแขนสองข้างลง สำคัญคุณต้องพยายามให้หลังตรงตลอดเวลาครับเลเวลสองเพิ่มขึ้นมาอีกนิดคือ ถือขวดน้ำขวดเล็ก ไว้ในมือสองข้าง ข้างละขวด หรือถ้าคุณมีดัมเบลเล็กๆ ก็ใช้ดัมเบลได้นะครับ ถ้าเหมือนกับเลเวลหนึ่งแต่แยกขาให้กว้างขึ้นเล็กหน่อยนะครับ เลเวลสามรอบนี้เราจะเพิ่มเป็นถังน้ำที่มีน้ำหนักมากขึ้น หรือเพจน้ำหนัก เวลาที่ย่อไปข้างหน้า ให้ยกขวดน้ำหรือเพจให้แขนขนาดกับพื้น หรือยกสูงกว่าหัวไหล่ แล้วแต่ถนัดนะครับ โอเคท่าที่สองท่านี้เป็นสายพังนะครับ เลเวลหนึ่งอยู่ในท่าสายพัง ขยับสะโพกขึ้นลง แตะพื้นให้โฟกัสที่กล้ามเนื้อ lats ข้อศอกวางตั้งฉากกับลำตัว เก้าสิบ องศานะครับ เลเวลสองจัดท่าเหมือนเลเวลหนึ่ง เอามือข้างหนึ่งลอดผ่านใต้ลำตัว แล้วยกมือขึ้น และยกสะโพกขึ้นด้วยนะครับ เลเวลสามทำเหมือนเลเวลสองแต่หลังจากเอามือลอดใต้ลำตัว พอยกมือขึ้น ให้ยกขาพร้อมกันเป็นท่า star plank นะครับ ท่านี้ทำช้าๆโฟกัสที่กล้ามเนื้อนะครับท่า plank ช่วยลดอาการปวดหลังล่างและสะโพกได้ด้วยนะครับ โอเคท่าสุดท้ายแล้วเหนื่อยกันแล้วยังท่านี้เป็นท่า twist นะครับ เลเวลหนึ่งนั่งลงเท้าสองข้างแตะพื้นยกข้างขึ้น ไม่กดข้าง เกร็งลำตัวเกร็งหน้าท้อง ปิดลำตัวไปมาขวาซ้าย นับหนึ่งต่อการปิดหนึ่งครั้ง เลเวลสอง จะทำเหมือนเลเวลหนึ่งแต่ให้ยกขาสองข้างขึ้นค้างไว้ ห้ามเท้าแตะพื้นครับ ปิดลำตัวซ้ายขวาครับ เลเวลสามเหมือนเลเวลสองยกขาไว้ถือดัมเบลปิดลำตัวซ้ายขวา พยายามอย่าให้แขนตกนะครับ ถ้าออกกำลังกายทั้งหมดนี้ไม่ช่วยลดไขมันนะครับ แต่จะช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณชัดขึ้น ถ้าคุณอยากได้ไขมัน คุณต้อง cardio นะครับ ดูได้จากวิดีโอนี้นะครับ
โอเค เสร็จแล้วนะครับ ผมหวังว่าคุณชอบ workout นี้นะครับ ถ้ามีอะไรอยากแนะนำบอกผมในคอมเมนต์ อย่าลืมไลค์ แชร์ แล้วก็ถ้าอยากดูวิดีโอเพิ่ม subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ Goodbye.